ก็สวัสดี ทำไมก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเพชรนะ เราก็จะมาเล่น เกม Steel And Flesh 2ใน EP ที่ 3 ของจักรวรรดิมองโก นะครับดิมองโก Emperor นะทุกคน วันนี้ผมก็มีโอกาสที่ได้บุกเมืองนะ ซึ่งก็จะรอพวกมันออกจากเมืองก่อนเพราะว่าทหารมันน้อยมากเพราะเพิ่งยึด มาจากเมืองอื่น ยึดจากมองโกกลับคืนมาทีหลังนะทุกคนเพราะว่าความจริงเป็นของมันเนี่ยมองโกก็ไปยึด แล้วมันก็ยึดมองโกคืนสุดยอดไปเลยนะครับพี่น้อง รอแม่ทัพมันออกไปก่อนนะกันนะทุกคนเพราะว่า แม่ทัพมันยังอยู่นะทุกคน เต็มเลยโอ้อย่างเยอะ จะตัดไปตอนที่แม่ทัพมันออกเลยแล้วกันนะทุกคนครับ ก็โอเคนะครับตอนนี้ทหารของมันก็ออกกันหมดแล้วเราได้เวลาสวมรอยครับ ปะ ไฟเอาเป็นไฟ ก็จะมีแม่ทัพอีกคนหนึ่งที่มีกองกำลังแค่2 คนเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นแม่ทัพของเมืองนี้ แค่นั้นเลย ให้มันยิงประตูไปก่อน ไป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  ยิงก็เป็นหล่อเท่ รู้สึกกับรัสเซียเลย แอบได้ของที่ดีที่สุดของรัสเซียมาแล้วก็ ความแม่นลงมันอะไรนะ ถ้าเรายังไม่ถึง ก็จะมีทหารตายบ้างนิดหน่อย นิดหน่อยถึงปานกลางนะครับผม แล้วเครื่องยิงหินกูมาถึงยังไงโอ้จะตีเข้าประตูเลยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเดี๋ยว โลกันโลกันไอ้ที่ไป โอ้โหกูแตกแน่ๆถอยก่อนไอ้เหี้ยตาย ออกจากรัศมีลูกธนูก่อนนี้ถอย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  ผมว่าเกมควรแก้ตรงเนี้ยเห็นไหมผมบอกแล้ว ผมว่าเกมควรแก้ตรงที่แบบ เราเป็นหัวหน้าปุ๊บทหารมันก็จะลุมยิงผมว่ามันให้มันยิงตัวอื่นบ้างดีกว่านะทุกคน โลกดีแค่ไหนมันก็เอาไม่อยู่เนี่ยลุมยิงเป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นพัน มันจะเอาอยู่ยังไงวะ ต่ำเลย เรียบร้อยทหารฟอดกู โดนไปอีกเม็ดหนึ่ง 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 เรียบร้อยชนะแล้ว พังประตูด้วย เราตายไป36คนนะทุกคนโคตรเยอะ36คนทหารกูเหลือร้อยนิดๆเอง อุตส่าห์ไปนั่งฟาร์มมาตั้งนาน โอ้ เราเลยยึด ผมบอกเลย กดติ๊ก2ดีกว่าเราจะสามารถกินอาหารออกจากเมืองนี้ด้วย ทำอะไร บอกให้ทุกคนนะเตรียมไว้ตัวไว้ก่อนเลย ไปหาเงินมาให้ได้เยอะที่สุด ไปหาเงินมาให้ได้เยอะที่สุดเลย เนี่ยไปไล่ยึดหมู่บ้านชาวบ้านเขา ไปหาเงินมาให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็สร้างอุปกรณ์ป้องกันเมืองให้ได้มากที่สุด มันจะบุกกองทัพเรือนกองทัพแสงก็เตรียมจะบุกเข้ามา ไม่ช้าแน่นอน1,000%ไปลุย รีบยึดหมู่บ้านกันดีกว่าเพราะว่าหมู่บ้านดีนะผม ไหนอยู่ไหนกันหมด เครื่องยิงกูไม่มีเหรอ หมู่บ้านเขาไม่ให้ใช้เครื่องยิงเหรอ โอ้แก้นะมันแก้สุดๆไปเลย ถ้างั้นเรากูจะซื้อเครื่องยิงทำเพื่ออะไรวะ มันน่าจะมีเครื่องยิงให้เนาะทุกคน น่าจะใช้เครื่องยิงได้ก็ไม่เอ้ยน่าเสียดาย ผมก็กวาดยิงอย่างเดียวแล้ว ดูมันยิงผมตัวเดียวทุกคน ทั้งที่ไม่มีเป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นแสน โอ้กูอย่างงงเลย ของประตูหนึ่งที่ โอ้ มันลุมยิงผมตัวเดียว ทั้งที่แบบ ไม่ได้หาตัวเลย ไม่เรื่องเลย แล้วสรุปมันจะต้องเป็น ยังไงก็ เชื่อกันเลยนะมันบุกเข้ามามันโดนลุมยิงอยู่ตัวเดียวนะ คนทาง ที่เขาขึ้นได้แล้วอาจจะต้อง ป้องกันเมืองนะทุกคนผมคิดว่ามันจะเป็นประมาณนั้นแหละ ค่ะแล้วก็เข้าเคลียร์นะเข้าเคลียร์ หมดเกลี้ยง เดี๋ยวไหนว่าหนึ่งตัวเรียบร้อยตายหาหมด นะทุกคน สามารถคว้าชัยมาเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับหมู่บ้านนี้กระจอกงอกง่อยมากนะทุกคนว่า มันเป็นหมู่บ้านของโจร โจรนั่นเอง โจร ซุมโจรแต่ว่าซุมโจร ของดีๆไม่น่ามี เราก็ตั้งอย่างนี้เหมือนเดิมครับทุกคนเพื่อได้ โอเคเราก็เตรียมอาหารได้ก๊อตมาทั้งหมด4ตัวให้มันเป็น101พอแล้ว อาหารก๊อตที่ดีที่สุด นี่นะก๊อตที่ดีที่สุดก็จะเป็นตัวนี้4ตัวด้วยมา โอเค เราก็ไปขายของที่เมืองเราเหมือนเดิม บ้านเมืองเราก็เริ่มใหญ่ขึ้นนะเวนี้ผมอาจจะบุกเข้าไปโจมตีด้านในก็ได้ ซึ่งสถานีไม่ค่อยมีของรัสเซียแล้วก็เมือง มอสโกมีไหนวะ มอสโกของเองอยู่ไซ อย่าบอกนะว่า อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามอสโกมันอยู่ไหนนะทุกคน อาจจะไม่ได้ชื่อว่ามอสโกนะทุกคน ใครรู้ก็ช่วยบอกด้านล่างด้วยแล้วกันนะครับผม นี่ว่าทหารเรานะครับ เฮ้ย เรื่องนี้เราสามารถพอมันจะทำอะไรได้นะ ขายของแป๊บ จะขายของกูไม่ได้มาซื้อทหาร เดี๋ยวผมจะสร้างทหารของจักรวรรดิมองโกขึ้นมา เองทุกคนเพื่อความรอเท่นั่นเอง ขายทิ้งไปครับ70,000ไหนเรามาดูกันว่าเมืองของเราเป็นยังไงบ้าง ไอ้แม่งยุงเวน นี่ จะตั้ง ดีเวอร์แล้วผมนะดีเวอร์แม่ง เวลามันบุกเข้ามาในเมืองนะทุกคน จืด เอาไม่ติดตั้งไว้แล้วเฮ้ย นี่ติดตั้งมันที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เก็บอีก70,000 หนึ่งก็ได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ